สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ฐานการเรียนรู้วิถีประมงลุ่มน้ำชะอวดนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลชะอวดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าข้างในของศูนย์นะคะจะมีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะพี่บุญโช
ครับสวัสดีสวัสดีครับผม
ทางกิจกรรมมีศูนย์เรียนรู้อะไรบ้างอะคะ
ในศูนย์เรียนรู้ของเราก็มีตัวนี้มีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนะครับ ก็มีอยู่ปลาเลยนะครับ มีปลาชะโอนแล้วก็มีปลาดุกนะครับ มีปลาหม้อบางส่วนกันครับ
ค่ะอยากให้พี่พาไปชมกิจกรรมของศูนย์เรียนรู้หน่อยค่ะ
ครับในส่วนแรกก็นี่ตรงนี้นะครับเป็นบ่อปลาไหลนะครับ เป็นบ่อปลาไหลที่เราเอามาคุ้นเพื่อ ให้เลี้ยงจากตัวเล็กให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อว่าได้แต่มันตัวที่แรกที่มันไม่ได้ไส้เนี่ยเรา รับมาจาก สมาชิก ที่ห้าปลาไหลเนี่ย ตัวที่มันไม่ได้ไส้เรามาคุ้นเพื่อ มันจะได้ราคาสูงขึ้นครับผม
ค่ะและในส่วนของปลาไหลเนี่ยค่ะ มันจะกินอะไรเป็นอาหารนะคะ
วิธีการเลี้ยงโกนะครับตัววิธีการเลี้ยง ปกติปลาไหลเนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่าต้องเลี้ยงในน้ำโคลน เลี้ยงในน้ำที่มีดินเหนียวอะไรแบบนั้นนะครับแต่เราปรับวิธีการจากการศึกษาไล่ๆจากไล่พื้นที่เนี่ย ปลาไหลเนี่ยก็เลี้ยงน้ำใสนะครับแล้วก็ให้กินอาหารปลาดุกธรรมดานะครับ
มีตะข่ายแบบเนี้ยค่ะใส่ไว้ทำอะไรอะค่ะ
ตะไคร้เนี่ยครับเราใส่ไว้ให้ปลาไหลมันอยู่ปลาไหลธรรมชาติปลาไหลเนี่ยมันอยู่ มันจะอยู่เป็นเขาเรียกมันเป็นปลาไหลที่มันรวมฝูงอยู่กันอยู่ครับผม
ซึ่งมันจะมีอายุเท่าไรถึงจะจับมากินได้ค่ะ
ตัวไปที่เขาเลี้ยงอันประมาณถึง7-8 เดือนครับผมที่ปลาไหลถึงจะ นำออกสู่ตลาดได้ครับ
ค่ะ แล้วทางศูนย์เรียนรู้มีกิจกรรมอีกใช่ไหมคะ
ครับก็ยังมีตรงนู้นยังเป็นเลี้ยงปลาชะโอนครับผม
ค่ะ
เนี่ยนะครับนี่อันนี้ปลาไหลที่เรา เอามาคุ้นก่อนนะครับตอนนี้ก็มีวันโบละตามเลยตัว
ค่ะ
นะครับนี่ปลาใหญ่ที่ไส้มันอย่างเล็กนะครับ ปลาไหลเนี่ย เราได้มาจาก สมาชิกที่ ไปจับปลามานะครับแต่มันปลาไหลตัวนี้มันยังไม่ได้ขนาด เราก็เลยเอา มาคุ้นต่อเผื่อให้มันได้ขนาดเลยครับ ตอนนี้กำลัง ทดลองนะครับทดลองที่จะผสมพันธุ์ ปลาไหลซึ่งเรามีบ่อทดลองอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวก่อยช่วยพาไปดูด้วยนะคะ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นส่วนของบ่อที่เราใช้สำหรับเพาะพันธุ์ปลาไหลนะครับถึงตอนนี้อยู่ในขั้นเริ่มแรกของการ ทดลองที่จะเริ่มเพาะพันธุ์นะครับก็อาศัยตามธรรมชาติของปลาไหลครับมันต้องมีดินเลยครับมีที่ ไข่นะครับตอนนี้ปลาไข่กำลังทำรัง นะครับมีไหลกำลังทำรังอยู่ นะครับพร้อมที่จะวางไข่ นะครับ
ค่ะระยะเวลาในการเพาะพันธุ์ของปลาไหลนี่ใช้ระยะกี่วันได้อะคะ
คืออันนี้เราอาศัยธรรมชาตินะครับว่าเรายังไม่รู้แน่นอนว่าปลาไหลมันจะวางไข่ช่วงไหนนะครับเราก็เลยอาศัยธรรมชาติว่าเราพยายามลอกเลียนแบบธรรมชาติ ให้เป็นธรรมชาติที่สุดโดยใช้ดินใช้ ทำรังให้มันครับเวลาในการเพาะพันธุ์ปลาไหลเวลาที่มันอยู่ระหว่างไข่เนี่ยครับจะเป็นช่วง เดือนพฤศจิกานะครับตอนนี้ก็แต่ว่าเราเพิ่งเริ่มจะทำนะครับผมก็ยังตอนนี้เรายังไม่กำหนดแหนไม่ได้ว่ามันจะวางไข่ที่ส่วนไหนนะครับเนาะ คือปลาไหลนะครับมันจะเป็นซ่อง มันจะมีซ่องเพจอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ปลาไหลที่ตัวยังไม่ได้ขนาดตัวกติประมาณซ่อง ตัวเล็กตึงประมาณตึงไม่เกิน3 ขีดนะครับ มันจะเป็นปลาไหลที่เป็นเพศตัวเมียแต่ว่าเพราะว่าขนาด3 ขีดขึ้นไปแล้วนะครับปลาไหลมันจะเป็นเพศตัวผู้หมดนะครับอันนี้คือปลาไหลนะครับผม
ค่ะแล้วปลาไหลนี่ค่ะอยู่ในราคาประมาณไหนได้อะค่ะเวลาออก
ราคาปลาไหลตอนนี้ช่วงที่ผ่านมานะครับราคาค่อนข้างที่จะตก เราก็เลยหาวิธีว่า ทำซื้อเพื่อจะ เราดึงราคาไว้ได้นะครับเราก็เลยทำที่ตรงนี้ไว้สำหรับที่รวบรวมปลาไหล นะครับราคาที่ผ่านมาตามตรงตลาดรับซื้อทั่วไปก็คือราคาที่ อาจจะ10 บาทเพราะว่าช่วงหน้าน้ำนะครับเป็นช่วงหน้าน้ำราคาค่อนข้างจะถูกแต่พอหลังจากนี้ประมาณอีกสักช่วงกุมภาไปเลยนะครับแต่ตัวนี้ก็เริ่มราคาขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ที่รับซื้ออยู่ประมาณโล120 บาท
ค่ะ
นะครับตอนหลังจากนี้ครับปลาไหลจะมันขึ้นโลถึง150ถึง200ครับผม
ในบ่อนี่เลี้ยงเป็นอะไรอะคะ
คือในบ่อนี้เป็นปลาเลี้ยงปลาชะโอนนะครับถึงปลาชะโอนนะครับ ถึงกำลังดีว่าเราเลี้ยงนะเพราะว่ามันเกือบจะสูญพันธุ์ไปจากพื้นที่ลุ่มน้ำของชะอวดนะครับเราก็เลยนำ พันธุ์ปลาชะโอนมาเลี้ยงนะครับแต่ก็เป็นขึ้นชื่ออย่างหนึ่งของจังหวัดนครหรืออำเภอชะอวดเนี่ยเรื่องปลาชะโอนนะครับ ราคานะครับราคาปลาชะโอนเนี่ยตกกิโลหนึ่ง350ถึง400 บาทต่อกิโลนะครับสำหรับลูกพันธุ์ที่เราซื้อมาตอนนี้ ค่อนข้างที่จะหายากสักนิดเพราะว่า ลูกพันธุ์ปลาชะโอนเนี่ยที่จริงๆคือตอนนี้นำมาจากจังหวัดสุราษฎร์นะครับ ถึงตอนนี้ศูนย์วิจัยของที่ทุ่งใหญ่ ก็กำลังที่จะเริ่มเพาะพันธุ์ปลาชะโอนเพื่อที่จะให้ได้จำหน่ายกับไอ้พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงปลาชะโอนเนี่ย ได้นำมาเลี้ยงและไม่ตรงราคาสู้มากเกินครับผมอันนี้คืออาหารปลา กินเนื้อทั่วไปครับผมเพราะปลาชะโอนเป็นปลาที่กินเนื้อนะครับ สำหรับปลาไหลนี่ก็กินนานปลาดุกเหมือนกันครับผมแต่ว่าปลาไหลเราจะให้กินกลางคืน นะครับกลางวันปลาไหลมันจะไม่กินมันจะปักค้นจะนอนสำหรับปลาโอนก็ให้กินวันละสองครั้งนะครับวันละสองครั้งปลาโอนตอนนี้มีอยู่เพิ่งจับไปหมดไปอีกโบนู้นเพิ่งจับไปนะครับแต่ว่ายังได้อยู่โบนี้นะครับปกติโบนึงประมาณ3,000ตัวต่อโบนะครับเนื้อที่ประมาณขนาดความกว้างของโบเนี่ย4 เมตรคูณ8 เมตรครับผม ครับตัวปลาโอนก็ประมาณสัก3,000ตัวครับผมปลาจะโอนเลี้ยงปลาจะโอนเนี่ย5 ถึง 6 เดือนครับเริ่มจับได้ครับขนาดไซส์อยู่ที่ประมาณ10 ถึง 15 ตัวโลครับตกกิโลหนึ่ง350 ถึง 400 บาทอีกส่วนหนึ่งก็คือ เดี๋ยวว่าไปเลยเพราะปลาดุกนะครับ
โบนี่เลี้ยงอะไรอะคะ
ครับในส่วน บ่อนี้ก็เป็นปลาดุกบิ๊กอุยครับปลาดุกบิ๊กอุยถึง เราเลี้ยงไอ้เป็นหลากหลายครับหลากหลายชนิด นะครับ
น่ารักราชนิดนะคะแล้ว
ครับผม
ปลาดุกนี่มีอายุเท่าไรถึงจะจับได้คะ
อายุการเลี้ยงประมาณ4 เดือนครับ4 เดือน ถึงปลาดุกเนี่ยเราใช้ ระบบเครือข่ายนะครับเพื่อ ทำไม่ให้ราคาปลาดุกตกต่ำนะครับเพราะปกติถ้าเราขายแม่ค้าตัวไปเนี่ย แม่ค้าจะกดราคาแต่เราใช้เครือข่ายโดยการรวมตัวของ การ ไปรวมตัวกับ กลุ่มที่ทำไปรูปตานะครับเป็นบัตรทำเป็นปลาดุกราเนี่ย ราคาถ้าขายแม่ค้าเราขายได้ประมาณโลนึงไม่เกิน50 บาท แต่เราพอรวมกลุ่มกับกลุ่มแปรรูปเนี่ย เราได้ราคาถึงโล60 บาทครับ นี่เจ๊จัดปลาดุก
บ่อปลาดุกนี่มีประมาณกี่ตัวได้อะคะ
ปลาดุกนี้อยู่ที่3,000ตัวครับผม ต่อหนึ่งบ่อครับ เลี้ยงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ในบ่อดินด้วยครับเราเลี้ยงในบ่อดินด้วย บ่อดินนี่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเราไม่ได้ให้อาหารมาก
การให้อาหารของปลาดุกนี่ให้ยังไงอะคะเป็นกิโลเนี่ย
ให้เป็นต่อวันให้ต้องครั้งครับผม
ค่ะ
ก็ต่อครั้งประมาณสักประมาณ15 โลต่อวัน คือให้ไม่หมากับเราเลี้ยงเราไม่ได้ลิงเราไม่ได้รีบเพราะว่า
เลี้ยงเรื่อยๆ
เลี้ยงเรื่อยๆครับผมครับในส่วน ข้างล่างนู้นก็ยังมีเป็นแต่ตรงนี้มันหน้าน้ำครับน้ำมันไปไม่ได้มันเป็น ทำรูปแบบของธนาคารน้ำใต้ดินแบบเปิดนะครับเพื่อว่าเราได้เก็บน้ำไว้สำหรับเลี้ยงปลาในหน้าเลขนะครับใช้รูปแบบของธนาคารน้ำใต้ดินโดยการ อันนี้เป็นการสนับสนุนของอบจ.ที่มาขุดเป็นธนาคารน้ำใต้ดินให้
ในส่วนของการตลาดของปลาไหลหรือว่าปลาอูหรือปลาดุกนี่คือยังไงอะคะ
เริ่มแรกต้องปลาโฉนก่อนนะปลาโฉนเนี่ยการตลาดเนี่ยเราเลี้ยงเนื่องจากว่าลูกพันธุ์เรามีน้อยๆนะครับการเลี้ยงนึงไม่ต่อเนื่องแต่ว่าการ เรื่องการตลาดเนี่ยครับเราเลี้ยงเนี่ยเราไม่ต้องไปขายเอง เพราะว่าคนที่มา บางคนมาดูงานบางคนมาแรงงานเนี่ยครับก็ข้อซื้อ นะครับโลหนึ่ง400 บาทโลหนึ่ง350ขนาดเดือนแต่ขนาดไซแต่ก็ไม่พอขาย นะครับ ในส่วนของปลาดุกเนี่ย เรามีเครือข่ายนะครับมีเครือข่ายในเรื่องของการแปรรูปปลาดุกอยู่แล้วนะครับก็เลยทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการตลาดเพราะว่าเราเลี้ยงเท่าใดเนี่ยเครือข่ายเราก็จะทยอยจับนะครับทยอยจับ เพราะว่าเราเลี้ยงอะไรคุณลงกลุ่มเลี้ยงอะไรคุณเนี่ยเขาจะทยอยจับ วันนี้จับของคนนี้อีกวันหนึ่งจับของคนนู้นแล้วเนี่ยครับก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องราคานะครับไม่เหมือนกับตรงเราไม่ต้องไปต่อสู้กับเรื่องแม่ค้าในตลาดนะครับนะ ในส่วนของเรื่องการตลาดของปลาไหล นะครับปลาไหลตัวนี้แม่ค้าที่ ตลาดไทยนะครับมารับซื้อเนี่ยก็รับซื้อไม่อันนะครับ วันหนึ่งเขาต้องการเป็นวันหนึ่งหลายๆร้อยลูกเรายังมีไม่พอให้เขา นะครับเพราะว่าอเมริกาไล่เจ้าที่ข้ามมาติดต่อเนี่ยตัวนี้กำลังรวบรวมที่จะ5,000 ปลาไหลให้ได้มากที่สุดเพื่อจะได้ เขาจะได้ส่งหนด มารับเลยเราไม่ต้องดิ้นรนเดือดร้อนในเรื่องของการขนส่งนะครับ
ให้พี่โชคช่วยบอกช่องทางการติดต่อในการที่จะมาศึกษาดูงานหรือว่ามีคนสนใจจะมาซื้อพันธุ์นะคะ
ครับก็ สำหรับคนที่สนใจจะศึกษาดูงานนะครับผมก็ เชิญนะครับที่หมู่ที่2ตำบลชะอวดอำเภอชะอวดหรือว่าบ้านถาสะทอนนะครับ ถึงที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับที่จะ สามารถที่จะแนะนำหรือว่า แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกๆคนได้นะครับสำหรับช่องทางที่ติดต่อก็มีทาง Facebook นะครับผมชื่อ Facebook ของบุญโชคดิมนูเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับเบอร์โทรศัพท์ก็ 0656304151ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะข้อขอบคุณพี่โชคนะคะที่ได้แนะนำความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาไหลปลาชะโอนหรือว่าจะเป็นปลาดุกค่ะขอขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับ